วันนี้นะคะปอนก็เข้ามาที่ THE KLINIQUE อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปอนจะมาทำอะไรเดี๋ยวมาดูกัน จะบอกว่ามาบ่อยมากแทบทุกอาทิตย์ แล้วก็คือเหมือนบ้านหลังที่สองแล้วนะคะหนึ่งนะคะที่ปอนเข้ามาทำเลยก็จะเป็น Cool Laser นะคะ ตัวนี้จะเป็น Treatment Refresh ให้ผิวที่อ่อนล้าหรือว่าผิวที่แห้งกร้านเนี่ยกลับมาสดใสชุ่มชื้นเหมือนเดิมนะคะ ต่อมานะคะปอนก็จะเข้ามาห้องเลเซอร์จักระแลนะคะ แล้วก็ ปอนจะมีเลเซอร์รักแร้แล้วก็เลเซอร์น้องบิกินี่ด้วยนะคะ แต่จะบอกว่าไม่เจ็บเลยนะคะ ใครที่สนใจที่อยากจะทำเลเซอร์นะคะ ปอนแนะนำเลย เพราะว่าการเลเซอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นการ กำจัดขนนะคะ อย่างถาวรเลยนะคะ และคือบอกเลยว่า ลมเย็นเป่าสบายมาก ไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บหรือว่าจะแสบหรือว่าจะร้อนเลยนะคะ คือที่นี่ทำดีมากนะคะ พี่ๆพี่หมอก็คือบอกได้เลยว่าถ้าเราเจ็บไม่เจ็บสามารถบอกได้เลย เขาจะคอยถามเราตลอดว่าโอเคไหมทนไหวไหมและนี่นะคะ คือหลังทำจะบอกว่าปอนทำมาได้แค่สามครั้งแล้วคือเลิศมาก